กาลครั้งหนึ่ง นานมาแล้ว ในสวนแสนสวยที่มีใบไม้เขียวขจี และดอกไม้นานาชนิด อาศัยอยู่หนอนน้อยตัวหนึ่ง ชื่อว่าปุยฝ้าย ปุยฝ้ายเป็นหนอนไหมที่น่ารัก ขนปุยสีขาวนุ่มราวกับก้อนเมฆ เพื่อนๆของเขาเป็นหนอนตัวน้อยอีกหลายตัว ที่ชอบเล็มใบไม้และคลานเล่นกันไปมา แต่ปุยฝ้ายมีความฝันที่ยิ่งใหญ่กว่าเพื่อนๆของเขา เขาอยากจะบินได้เหมือนผีเสื้อที่โบยบินอย่างสวยงามในสวน วันหนึ่ง ปุยฝ้ายตัดสินใจที่จะเริ่มต้นการเดินทางเพื่อตามหาความฝันของเขา เขาบอกลาเพื่อนๆ แล้วเริ่มคลานไปตามกิ่งไม้ใหญ่ เมื่อคลานไปได้ไม่นาน เขาก็พบกับอุปสรรคแรก นั่นคือใบไม้ที่เปียกลื่น เพราะเพิ่งมีฝนตก ปุยฝ้ายพยายามอย่างเต็มที่ที่จะคลานผ่านไป แต่เขาก็ลื่นล้มหลายครั้ง เขาเริ่มรู้สึกท้อใจ แต่แล้วเขาก็นึกถึงความฝันของตัวเอง เขาจึงรวบรวมกำลัง ลุกขึ้นยืนใหม่ และค่อยๆ คลานไปอย่างระมัดระวัง จนในที่สุดเขาก็ผ่านใบไม้ที่ลื่นนั้นไปได้ หลังจากนั้น ปุยฝ้ายก็พบกับอุปสรรคอื่นๆ อีกมากมาย เช่น กิ่งไม้ที่สูงเกินไป ลมที่พัดแรง หรือแม้กระทั่งแมลงตัวใหญ่ที่พยายามจะเข้ามาทักทายเขา ทุกครั้งที่เจออุปสรรค ปุยฝ้ายก็ไม่ยอมแพ้ เขามักจะนึกถึงความฝันอันยิ่งใหญ่ของเขาเสมอ และพยายามหาวิธีแก้ไขปัญหา จนในที่สุดหลังจากที่เขาพากเพียรมานาน ปุยฝ้ายก็รู้สึกถึงการเปลี่ยนแปลงบางอย่างในร่างกายของเขา เขาเริ่มถักใยไหมรอบตัวเองอย่างอดทน วันแล้ววันเล่า จนในที่สุดเขาก็กลายเป็นดักแด้ที่แข็งแรง เมื่อถึงเวลาอันสมควร ปุยฝ้ายก็ค่อยๆ แงะเปลือกดักแด้ออก สิ่งที่ปรากฏออกมาคือปุยฝ้ายในร่างใหม่ที่สวยงาม ปีกของเขามีสีสันสดใสราวกับสายรุ้ง เขาสามารถโบยบินได้อย่างอิสระในอากาศ ปุยฝ้ายดีใจมาก เขารู้ว่าความฝันของเขาเป็นจริงแล้ว เขาบินกลับไปหาเพื่อนๆ และเล่าเรื่องราวการเดินทางที่เต็มไปด้วยอุปสรรค แต่เขาก็ไม่เคยยอมแพ้ให้ความฝันของเขาหายไป เพื่อนๆ ต่างประหลาดใจและดีใจกับปุยฝ้าย พวกเขาได้เรียนรู้ว่าแม้จะเป็นแค่หนอนตัวเล็กๆ แต่หากมีความฝันที่ยิ่งใหญ่และพากเพียรพยายาม อุปสรรคต่างๆ ก็ไม่ใช่เรื่องยากเกินไปที่จะเอาชนะ และในที่สุดความฝันนั้นก็จะเป็นจริงได้เสมอ เหมือนกับเรื่องของปุยฝ้าย หนอนน้อยผู้มีความฝันอันยิ่งใหญ่